พามาดามอิงบุญไปหาอาหารกินค่ะ ดูเขารอคิวกันสิคะ เจ๊โอข้าวต้มเป็ด คนรอกันขนาดนี้ได้ไงอ่ะ ดูลูกฉันสิ ต้องมาหาขนมร้านจีนรอ มาดามอิงเธอมายืนรอได้ยังไงอ่ะ ฉันภูมิใจในตัวเธอมากเลยอ่ะ ว้าวหมูกรอบ
ตั้งแล้วเดี๋ยวมา
เป็ด เป็นกำเนาะว้าว น่าอร่อยวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษ คุณเชฟฟาง ผัดกุยช่ายขาหมูกรอบค่ะหอยเชลล์ค่ะ เป็ดเป็นไงบ้างคะ
อร่อย
ดีแม่จะชิมหมูกรอบในซุปต้มยำนะคะ
กล้องไหม
อ๋อ ยังกรอบอยู่อ่ะ โอ้โหต้องดมก่อนซะด้วย ต้องชิมแบบยังไม่จิ้มด้วยก่อนเปล่า เป็นยังไงบ้างคะ
น้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มอร่อยดูเมนูด้วยค่ะ อย่าลืมน้ำยี่ห้อนี้นะคะ ดื่มน้ำยี่ห้อนี้เป็นยังไงบ้างคะ
หายเผ็ดทันที
หายเผ็ดทันที